สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 9:54 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีทรงเปิดการชุมนุมกาชาดครั้งที่ 11 ในหัวข้อสภากาชาดไทย การพัฒนาระบบอาสาสมัครเพื่อขับเคลื่อนจิตอาสาในสังคมไทย ซึ่งสภากาชาดไทยจัดขึ้นถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ อีกทั้งเพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบอาสาสมัครสภากาชาดไทย ให้เป็นกลไกระดับชาติ ในการขับเคลื่อนจิตอาสาในสังคมไทย ทั้งเป็นการเสริมภาพลักษณ์ให้สภากาชาดไทยเป็นองค์กรอาสาสมัครที่เข้มแข็ง ยั่งยืน เป็นที่ยอมรับ และให้ผู้ทำงานสภากาชาดไทยตระหนักในบทบาทหน้าที่การทำงานเพื่อมนุษยธรรม ตามหลักการกาชาด และเพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างสภากาชาดไทยกับเหล่ากาชาดจังหวัด กิ่งกาชาดอำเภอ และอาสาสมัครสภากาชาดไทย โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัด กิ่งกาชาดอำเภอทั่วประเทศ คณะแม่บ้านมหาดไทย อาสากาชาดฝ่ายต่างๆ และคณะกรรมการสภากาชาดไทยเข้าร่วมประชุมกว่า 5,000 คน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการชุมนุมกาชาดครั้งที่ 11 และทรงแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ สภากาชาดไทย การพัฒนาระบบอาสาสมัครเพื่อขับเคลื่อนจิตอาสาในสังคมไทย โดยทรงกล่าวถึงประวัติความเป็นมา วัตถุประสงค์การจัดตั้ง และการดำเนินงานของสภากาชาดไทย ซึ่งปัจจุบันโลกมีความเจริญก้าวหน้าไปมาก จึงจำเป็นที่สภากาชาดไทยต้องกำหนดแผน นโยบายการทำงานให้ครอบคลุม และเข้าถึงการช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ทุกกลุ่มวัย ตลอดจนกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป เห็นความสำคัญของงานช่วยเหลือ โดยเฉพาะด้านจิตอาสาให้มากขึ้น
ในช่วงเวลา 122 ปีนับแต่ปีที่ก่อตั้งสภากาชาดไทย ประเทศไทยเจริญพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ปัจจุบันมีความท้าทายหลายประการในสังคมไทย เช่น การเข้าสู่สังคมสูงวัย ที่จะมีผู้สูงวัยจำนวนมาก ที่ต้องการความช่วยเหลือและการสงเคราะห์ หรือการที่สังคมปัจจุบันเป็นสังคมที่เน้นความก้าวหน้าทางด้านวัตถุ ในขณะที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งหนึ่ง มีผู้ประสบภัยที่ต้องการความช่วยเหลือจำนวนมาก ในสภาพ ดังกล่าวนี้สังคมเราก็จะ อยู่โดยแต่มีสิ่งที่เป็นคุณค่าทางการเงินอย่างเดียวไม่เพียงพอ จำเป็นต้องมีสิ่งที่มีคุณค่าทางชีวิตได้แก่ หัวใจจิตอาสา และ สิ่งที่มีคุณค่าทางสังคม ที่เป็นนามธรรมได้แก่ความ เอื้ออาทรความมีเยื่อใยในสังคมให้มากขึ้น
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอาทิพระมหากรุณาธิคุณต่อสภากาชาดไทย นิทรรศการวิชาการเกี่ยวกับการให้บริการของสภากาชาดไทย กิ่งกาชาดอำเภอ และอาสาสมัครส่วนต่างๆ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ตลอดจนเปิดเว็บไซต์รับอาสาสมัคร ซึ่งมีผู้เข้าไปสมัครกว่า 900,000 คนจากทั่วประเทศ ต่อมาเวลา 14:16 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดใหญ่อินทาราม อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในการพระราชทานเพลิงศพนายโสพลมนัสรังสี บิดาของพลเอกวาภิรมย์มนัสรังสี รองสมุหราชองครักษ์ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 สิริอายุ 90 ปี นายโสพลเป็นบุตรของนายอภัยและนางบริสุทธิ์มนัสรังสี เกิดที่จังหวัดชลบุรีสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนในจังหวัดชลบุรี และเข้ารับราชการเป็นเจ้าพนักงานทะเบียนยานพาหนะ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ได้รับยศ10ตำรวจตรี หลังจากรับราชการตำรวจได้ระยะหนึ่ง ได้ลาออกไปประกอบอาชีพขนส่งสินค้าด้วยรถยนต์ จากจังหวัดชลบุรีไปตามจังหวัดต่างๆ ในนามเฉลิมพลเดินรถ และขยายกิจการไปสู่การบริการขนส่งมวลชน จากจังหวัดชลบุรีเข้าสู่กรุงเทพ ในนามบริษัทยานยนต์ชลบุรีจำกัด เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการปฏิวัติรัฐประหาร บริษัทขนส่งจำกัดได้รับสัมปทานการเดินรถขนส่งมวลชนทั้งหมด นายโสพลจึงนำบริษัทยานยนต์ชลบุรีเข้าร่วมกิจการด้วย ในฐานะรถขนส่งมวลชนร่วมบริการ และได้ร่วมกับผู้ร่วมกิจการเดินรถขนส่งมวลชนทั้งหลายจัดตั้งบริษัทรถร่วมชลบุรีขึ้น ภายใต้สัมปทานของบริษัทขนส่งจำกัด ด้านชีวิตครอบครัว นายโสพลได้สมรสกับนางสาวสำเนียง มุนจนะพงศ์มีบุตรธิดา 4 คน
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่รอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรีวันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยนายดนุชาสินทวานนท์รองเลขาธิการสำนักงานกปร.และคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่โดยรอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งจัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 2525 ในการพัฒนาพื้นที่และสนับสนุนด้านการเกษตรกรรมที่ปลอดภัยจากสารพิษเพิ่มคุณภาพชีวิตและรายได้แก่เกษตรกร โดยสำนักงานกปร.ให้การสนับสนุนงบประมาณร่วมกับจังหวัดชลบุรีในการพัฒนาพื้นที่รอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารบนพื้นที่ประมาณ 2,500 ไร่ครอบคลุม 3 ตำบลได้แก่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงตำบลนาจอมเทียนตำบลพลูตาหลวงของอำเภอสัตหีบเพื่อเป็นแหล่งพัฒนาทั้งด้านการเกษตรแหล่งน้ำพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จะทำแปลงสาธิตเกษตรกรรมธรรมชาติรวมทั้งดำเนินงานด้านชลประทานอบรมอาชีพหลักสูตรระยะสั้นให้แก่ผู้ที่สนใจรวมถึงจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยจัดตั้งโรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามและโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร นอกจากนี้ยังจัดตั้งเป็นวนอุทยานเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าโดยประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทำแนวป้องกันไฟป่าและจัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นทำให้มีเกษตรกรและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปเยี่ยมชมตลอดทั้งปี
สำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ความรู้แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงแก่ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแห่ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชพระราชทานให้แก่เกษตรกรและผู้เข้าร่วมอบรม โอกาสนี้ได้บรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งการจัดประชุมนี้จัดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้ประชาชนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมตลอดจนส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อให้ครอบครัวและชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้ จากนั้นได้เยี่ยมชมการออกร้านของประชาชนที่นำผลผลิตในท้องถิ่นมาจำหน่ายและเยี่ยมชมการทำเกษตรแบบผสมผสานของสมาชิกด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะคุณวิรินทิรานาทองบอดจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ